พวกเธอเคยรู้สึกไหมว่าอากาศที่หนาวอยู่แล้ว แต่มันหนาวเข้าไปถึงกระดูกตอนที่เห็นตำรวจสองคน ยืนจ้องหน้าเราที่หน้าประตูบ้าน ในมือเขาไม่ได้ถือหมายเชิญไปงานปาร์ตี้นะคะ แต่มันคือหมายยึดทรัพย์ที่มีชื่อเราเด่นหาเป็นเจ้าของหนี้ วินาทีนั้นพี่บอกเลย หน้ามันชาไปหมด หูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงฝน พี่หันไปมองหน้าอดีตสามีที่นั่งตัวสั่นอยู่บนโซฟา เขาไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้ามาสบตาพี่ มือพี่ที่ถือกระดาษใบนั้นสั่นจนระงับไม่อยู่ ความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบที่สร้างมามันพังครืนลงมาต่อหน้าต่อตาในไม่กี่วินาที ฟังพี่นะลูกสาว อย่าคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดแค่ในละคร หรือเกิดกับคนที่โง่เท่านั้น เพราะคนที่โดนหลอกส่วนใหญ่ คือคนที่ไว้ใจและรักผัวมากเกินไปทั้งนั้น ถ้าวันนี้แกยังเซ็นเอกสารภาษาอังกฤษแบบ เออเออเซ็นไปเหอะ ผัวบอกว่าดี หรือภาษาไม่แข็งแรง ให้ผัวจัดการแทน แกกำลังก้าวขาเข้าคุกไปครึ่งตัวแล้วนะจ๊ะ ฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะพี่จะแฉกับดักลายเซ็นที่เมียฝรั่งโดนกันบ่อยที่สุด ถ้าไม่อยากหมดตัวตอนแก่ ฟังด่วน
ย้อนกลับไปช่วงที่ชีวิตยังเป็นทุ่งลาเวนเดอร์กันหน่อย อดีตสามีพี่เนี่ยเขาโปรไฟล์ดีมาก ขยันทำงานกลับบ้านตรงเวลา ใครๆก็ชมว่าพี่โชคดีได้ผัวดี แต่แก ความจริงมันมีสัญญาณเตือนหรือ Red Flags โชยมานานแล้ว แต่พี่มันหลับตาข้างหนึ่งไง พี่มองข้ามมันไปหมด สัญญาณที่ 1 จดหมายทุกฉบับที่ส่งมาบ้าน เขาจะรีบตะครุบไปเก็บไว้คนเดียวทันที พี่ไม่เคยเห็นใบแจ้งยอดธนาคารหรือภาษีเลย สัญญาณที่ 2 เวลาพี่ชวนคุยเรื่องวางแผนการเงินยาวๆ เขาจะชอบตัดบทว่า "Honey, don't worry, I've got this" ที่แปลว่าไม่ต้องยุ่ง พี่จัดการเอง สัญญาณที่ 3 จุดตาย วันนั้นเขารีบวิ่งเอาเอกสารปึกหนึ่งมาให้พี่เซ็นตอนพี่กำลังทำกับข้าววุ่นๆ เขาบอกว่าเป็นเอกสารขอลดหย่อนภาษีครอบครัว จะได้เอาเงินคืนมาพาพี่ไปเที่ยวไทย พี่ก็เชื่อสิคะ ภาษาอังกฤษกฎหมายตัวจิ๋วๆเป็นร้อยบรรทัด ใครจะไปอ่านไหว พี่ก็เซ็นแกรกๆไปด้วยความรักและความเชื่อใจล้วนๆ ถามจริง ๆ เถอะ ถ้าเป็นพวกแกตอนนั้น ผัวที่แสนดี เอาเอกสารมาให้เซ็นตอนกำลังยุ่งๆ แกจะหยุดอ่านทุกบรรทัดไหม หรือจะเซ็นเซ็นไปเพราะคิดว่าเขาคงไม่ทำร้ายเราหรอก นั่นแหละค่ะ คือก้าวแรกที่พี่เดินลงเหว
จนวันที่ตำรวจมาเคาะบ้านนั่นแหละ ความจริงถึงได้ถีบหน้าพี่อย่างแรง พี่กระชากคอเสื้อเขาแล้วถามว่า นี่มันเรื่องอะไร บ้านเรากำลังจะโดนยึดได้ยังไง คำตอบที่ได้จากปากคนที่พี่รักที่สุด มันทำให้พี่เข่าอ่อนจนเกือบทรุดลงกับพื้น สามี ก็เอกสารที่ you เซ็นเมื่อปีที่แล้วไง นั่นมันไม่ใช่แค่เรื่องภาษี แต่มันคือการยอมรับเป็นผู้กู้ร่วม หรือ co-signer ในหนี้ธุรกิจที่ I แอบไปกู้มาแล้วมันเจ๊ง พี่ แล้วทำไมไม่บอกกู อุ๊ย โทษทีค่ะ ทำไมไม่บอกกันตรงๆ พี่อ่านไม่ออก พี่ไว้ใจคุณนะ สามี ทางกฎหมาย you เซ็นไปแล้ว you คือเจ้าของหนี้ร่วมครึ่งหนึ่ง 500,000 ดอลลาร์ ประมาณ 18 ล้านบาท ถ้า I จ่ายไม่ได้ เขาก็จะมายึดทุกอย่างที่เป็นชื่อ you หน้าพี่ตอนนั้นคือวิญญาณออกจากร่างไปเลยแก นี่คือจุดพลาดจุดที่หนึ่งที่พี่อยากจะตบกะโหลกตัวเองเตือนสติคือ ความรักมันกินไม่ได้ และความไว้ใจมันใช้จ่ายหนี้ไม่ได้ ในต่างแดน ลายเซ็นแกคือชีวิต ห้ามเซ็นอะไรที่แกแปลไม่ออกทุกคำ ย้ำว่าทุกตัวอักษร ต่อให้เขาเอาทองมากองตรงหน้า ถ้าอ่านไม่จบ ห้ามจรดปากกาเด็ดขาด
หลังจากนั้นคือฝันร้ายของจริง บัญชีธนาคารชื่อร่วมโดนอายัดทันที พี่กลายเป็นคนไม่มีเงินติดตัวแม้แต่ดอลลาร์เดียว ทนายที่นี่ก็แพงหูฉี่ ชั่วโมงละหลายร้อยดอลลาร์ พี่ต้องไปรับจ้างล้างจานทำงานหนักทุกอย่างเพื่อเอาเงินมาสู้คดี แต่นี่คือบทเรียนราคาแพงที่พวกแกต้องจดและจำไว้ใช้ป้องกันตัว ข้อแรกเลย กฎหมายสินสมรสหรือ community property เช็คให้ดีว่ารัฐที่แกอยู่เป็นแบบไหน บางรัฐหนี้ที่ก่อหลังแต่งงานคือหนี้ร่วม100%ต่อให้แกไม่ได้เซ็นเขาก็มาตามยึดได้ แต่ถ้าเรารู้ทัน เราต้องแยกบัญชีส่วนตัวหรือ separate property ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ 2. อย่าเป็น no name ในบ้าน แกต้องมี user password ของบัญชีธนาคารร่วม ต้องเห็นยอดภาษีทุกปี ถ้าเขาไม่ให้ดู นั่นคือสัญญาณอันตรายที่แปลว่าเขามีความลับ 3. เทคนิคแก้เกม ถ้าโดนหลอกเซ็นแบบพี่ ให้หาทนายสาย Family Law ที่เก่งเรื่อง fraud หรือฉ้อโกง เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเราถูกลวง หรือไม่มีความสามารถในการเข้าใจภาษาอย่าง language barrier อย่างรุนแรง ซึ่งใช้สู้ในศาลได้ พี่สู้คดีอยู่ 2 ปีเต็มๆ เสียน้ำตาไปกี่ปี๊บก็ไม่รู้ แต่มันคุ้มที่พี่หลุดพ้นจากวงจรอุบาทว์นั้นมาได้ สุดท้าย พี่เสียบ้านหลังนั้นไปค่ะ แต่มันสอนให้พี่แกร่งขึ้นเป็นร้อยเท่า พี่อยากบอกพวกแกทุกคนนะว่า มีผัวฝรั่งรวย ไม่เท่ากับเรามีเงินเลี้ยงตัวเองได้ ปัจจุบันพี่ตั้งตัวใหม่ มีเงินเก็บที่เป็นของพี่100%และที่สำคัญ พี่จะไม่ยอมให้ใครมาชี้นิ้วสั่งให้พี่เซ็นเอกสารอะไรอีกเลย ถ้าพี่ไม่อนุญาต ฝากไว้ให้คิดนะลูกสาว ความรักทำให้คนตาบอด แต่ลายเซ็นมักจะทำให้คนตาสว่างตอนที่หมดตัวแล้ว อย่าปล่อยให้ความเกรงใจในวันนี้ กลายเป็นความอนาถาในวันหน้า ใครเคยเจอประสบการณ์ผัวหลอกให้เซ็น หรือกำลังสงสัยว่าผัวแอบซ่อนหนี้ไว้ใต้พรม คอมเมนต์มาปรึกษาพี่ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปอ่านทุกอัน หรือถ้าใครมีวิธีรับมือกับผัวแสบๆยังไง มาแชร์เพื่อนๆกันหน่อย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เมียฝรั่งตังค์ต้องมีไว้ด้วยนะแก มึงจะได้ อุ๊ย อีกแล้ว แกจะได้ฉลาดขึ้นวันละนิด ไม่โดนใครต้มง่ายๆ สำหรับวันนี้ไปตรวจดูสมุดบัญชีตัวเองซะ บาย